ลูก หืม เป็นไร เป็นไรครับ โอ้ ทำไมอ่ะ มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เร็ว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 โอ้หนูเอาอะไรครับ ไอ้โอ้ย อืม งานอีกแล้วอ่ะ งานหรืออ้อนก็ไม่รู้ ไหนหันหน้ามาสิ ครับโอ้ อืม คนก็อิจฉาพี่แย่เลยเนี่ย พี่ลงไปข้างล่างมาแป๊บเดียวเอง โอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลอีกแล้ว หืมน้ำหูน้ำตาไหลอีกแล้ว อะไรเกากลางให้แล้วจะมาคันหูแล้ว น้ำหูน้ำตาไหลอีกแล้ว อืม